ทุกคนตอนนี้นงเยาว์อยู่ที่ เมอร์ไลออนนะ เป็นเวลาประมาณบ่ายสอง แดดแรงมากเลย แต่ใช่ว่านักท่องเที่ยวจะย่อท้อนะ ดูนะ
ดูธรรมดาที่ไหน สวัสดีเมอร์ไลออน มาหาเธอแล้ว โห เป็นที่รักใคร่ของมวลมหาชน ที่สิงโตเรา โน่น มารีนาเบย์แซน โน่นกะหล่ำปี โน่น สิงคโปร์ไฟเออร์ โน่น กำลังทำอัฒจันทร์ นั่นแหละ บ้านฉันเรียกว่าอัฒจันทร์ เพื่อต้อนรับการแข่งขันกีฬาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ
ไปเดี๋ยวเดินกันไปต่อ จะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวตามกันไป ตอนนี้ ผู้ร่วมขบวนการก็เหลือกันแค่2คน ก็คิดว่าวันนี้น่าจะเดินได้สักประมาณเกือบ10กิโล
ดูดิ เมืองแห่งความสะอาด พนักงานเก็บขยะในแม่น้ำ
เรือพานักท่องเที่ยวล่องแม่น้ำสิงคโปร์ ทีแรกนงเยาก็คิดว่าเขาจะมีล่องเฉพาะตอนกลางคืนแฮะ จริงๆตอนกลางวันก็มี โอ๊ยเข้าใจผิดค่ะ เข้าใจผิด เดินแบบงงๆหลงๆก็มานี่เลยค่ะ ศูนย์อาหารแม็กเวล จริงๆมันก็อยู่ใกล้ๆกับวัดพระเขี้ยวแก้วนะคะ ก็พอมองมาก็เห็นศูนย์อาหารแม็กเวล มันอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง ไปค่ะ เดี๋ยวนงเยาจะไปกินข้าวมันไก่เทียนเทียนที่เขา เห็นยูทูบเบอร์ทั้งหลายเขาลงกันว่าต้องมากินให้ได้นะคะ ข้าวมันไก่เทียนเทียน
ลองหน่อยนะลอย ลองไหม ลอง เนี่ย คิวเฮีย ลองคิวเฮียก่อน เอ้ยเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้ดีกว่า อยากมาลองข้าวมันไก่เทียนเทียนที่ยูทูบเบอร์เขารีวิวกันไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ คิวยาวมากแต่รอได้พอรอได้ นะตอนนี้คาดว่าอีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้กิน รอต่อไปอยากลองต้องรอ Chicken rice standard size 2. Thank you. ไปไปไป ได้กินแล้วทุกคนดูดิ โอ้ ไก่นี่แบบไม่เห็นรูขุมขนของหนังไก่เลยอ่ะ มันเป็นไก่แบบเหมือนไก่ไม่มีรูขุมขนน่ะดูสิมันเป็นไก่ จากเมืองไหนมาเลเซียหรืออะไรไก่ไม่มีรูขุมขน จะกินแล้วนะ
โอเคไหม
กินแล้วนะทุกคนข้าวมันไก่ เทียนเทียน
ได้ไหมหมูหอมมันนะ
ข้าวเขาก็โอเคนะ
อืม
แต่ว่า น้ำจิ้มบ้านเราที่มันใส่พวกอะไรนะ ขิงจิกขาขิ
อืม
งซอยอะไรเงี้ยมันจะอร่อยกว่าหอมกว่า
อืม
อันนี้มันออกแบบน้ำส้มเปรี้ยวๆแต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ มาแล้วก็ต้องลอง ขอบคุณค่ะ เขาไม่มีน้ำซุปให้ สังเกตจากโต๊ะข้างๆไม่มีน้ำซุปไม่มีใครได้น้ำซุป เราจึงกินแบบไม่มีน้ำซุป ลองแล้ว Size standard เขานี่ก็ทำให้เราอิ่มไปอย่างแบบสาหัสเลยนะเนี่ย
อืม ร้อยเมตรกลับมายันเย็นอ่ะ มืดอ่ะ
มืด
3:30แล้ว
ดีนะน้ำเรายังอยู่
อืม
เขามีที่เก็บจานเห็นนะเขาบอกว่าให้เก็บจาน
อืม
How much? $6, yes. อ่าโอเค thank you. เดินกว่าจะเจอตึก Potato Head มันก็เป็นตึกแล้วนะ ธรรมดาธรรมดาแต่เป็นเพราะว่าคงจะถ่ายรูปสวยอะ่ะ เขาสร้างมาตั้งแต่ 1939
สำหรับ EP นี้นงเยาก็ต้องขอจบไปกับคลิปวันที่ 2 ของทริปสิงคโปร์นะคะ เป็นการเดินทางที่ใช้เวลาในการเดินมากเลยค่ะ น่าจะสักประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรได้ สำหรับวันนี้นงเยาขอลาไปก่อนค่ะ